เสียงระฆังเช้าตรู่ของเมืองฉางอันในศตวรรษที่ 7 มิได้ดังเพื่อเด็กหญิงคนหนึ่งโดยเฉพาะ แต่มันดังขึ้นท่ามกลางระเบียบสังคมที่กำหนดชะตาชีวิตของผู้หญิงไว้ตั้งแต่ก่อนลืมตา เด็กหญิงผู้นั้นเกิดในตระกูลอู่ ชื่อที่ต่อมาจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าบูเช็กเทียน หากย้อนกลับไปในวัยเยาว์เธอเป็นเพียงเด็กสาวที่ไม่มีเสียงในโครงสร้างอำนาจของราชวงศ์ถัง โลกในยุคนั้นยกย่องคุณธรรม ความรู้และอำนาจของบุรุษ ขณะที่ผู้หญิงถูกคาดหวังให้เชื่อฟัง อยู่ในกรอบ และเป็นฟันเฟืองเงียบๆของครอบครัวและรัฐ เรื่องเล่าจากแหล่งต้นฉบับกล่าวถึงพื้นฐานครอบครัวของเธอว่าไม่ถึงกับยากจน และมีโอกาสได้รับการศึกษาเหนือผู้หญิงทั่วไป แต่รายละเอียดระดับความรู้และบทบาทในวัยเด็กมีข้อขัดแย้ง นักวิชาการบางสาย เชื่อว่าเธออ่านเขียนคล่องและคุ้นเคยวรรณกรรม ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเรื่องการศึกษาอาจถูกขยายความภายหลังเพื่อเสริมภาพลักษณ์สตรีผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็นตรงกันคือ เด็กหญิงผู้นี้เติบโตขึ้นท่ามกลางสังคมที่โอกาสไม่ได้มอบให้ แต่ต้องถูกช่วงชิงด้วยปัญญาและจังหวะเวลา เมื่ออายุราว 14 ปี ประตูวังหลวงเปิดรับเธอเข้าไปในฐานะสนมลำดับต่ำของจักรพรรดิถังไท่จง วังหลวงมิใช่สถานที่แห่งความฝัน แต่เป็นสนามแข่งขันที่เงียบงัน ระบบลำดับชั้นเข้มงวด ความเมตตาเป็นสิ่งหายาก และคำพูดผิดเพียงประโยคเดียว อาจหมายถึงการถูกลบออกจากชีวิตในชั่วพริบตา สำหรับสนมชั้นผู้อี้อย่างเธอ หน้าที่คือการปรากฏตัวอย่างเหมาะสม รับใช้ตามพิธี และรอคอยพระเนตรของจักรพรรดิซึ่งอาจไม่เคยมาถึง ความเงียบในวังไม่ได้หมายถึงความสงบ หากคือการซ่อนเร้นของแผนการและความหวาดกลัว เธอเรียนรู้ที่จะมอง เห็น และจำมากกว่าพูดออกมา การเอาตัวรอดไม่ได้มาจากการโดดเด่น แต่มาจากการไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าถูกคุกคาม บันทึกทางประวัติศาสตร์ให้ภาพเธอในวังไท่จงอย่างจำกัด บางแหล่งกล่าวว่าเธอแทบไม่มีบทบาทใด ๆ และไม่ได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษ ข้อเท็จจริงข้อนี้สำคัญ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าเส้นทางของเธอไม่ได้เริ่มจากความรักหรือโชค หากเริ่มจากการสังเกตโครงสร้างอำนาจของรัฐถังจากระยะใกล้ เธอเห็นขุนนางถกเถียง เห็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชะตาผู้คน และเห็นว่ากฎหมายกับพิธีกรรมสามารถเป็นทั้งโล่และดาบ ในพื้นที่ที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ เธอสะสมความเข้าใจเงียบๆว่าอำนาจทำงานอย่างไร และใครคือผู้ถือมันจริง เมื่อจักรพรรดิถังไท่จงสวรรคต ธรรมเนียมของราชสำนักกำหนดให้สนมที่ไม่มีพระโอรสธิดาต้องออกจากวัดและปลงผมเข้าวัดการเย่ ชีวิตที่วังหลวงอาจโหดร้าย แต่การถูกส่งเข้าวัดคือการตัดขาดจากโลกการเมืองอย่างสิ้นเชิง สำหรับหลายคนนี่คือจุดส่งของความฝันและตัวตน แต่สำหรับเธอ วัดคือช่วงเวลาแห่งการรอคอยที่มีความหมาย เสียงสวดมนต์และกำแพงหินไม่ได้ดับความคิด หากเปิดพื้นที่ให้ทบทวน เธอเฝ้าดูข่าวคราวจากภายนอก ฟังการเปลี่ยนแปลงในราชสำนัก และประเมินโอกาสที่อาจกลับมา แม้แหล่งข้อมูลจะไม่ลงรายละเอียดว่าชีวิตในวัดของเธอเป็นเช่นไร แต่การกลับมาในเวลาต่อมาชี้ชัดว่า การรอคอยนั้นไม่ใช่การยอมแพ้
ช่วงเวลานั้นเองที่จักรพรรดิถังเกาจง ซึ่งเคยรู้จักเธอมาก่อน ขึ้นครองราชย์ เรื่องราวการกลับเข้าสู่วังของเธอมีหลายสำนวน บางแหล่งชี้ว่าความสัมพันธ์เดิมเป็นปัจจัย บางแหล่งมองว่าเป็นการตัดสินใจเชิงการเมืองเพื่อสร้างดุลอำนาจในวัง ข้อเท็จจริงคือ การกลับมาไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเพียงอย่างเดียว หากเกิดจากการประเมินสถานการณ์อย่างแม่นยำของทั้งสองฝ่าย วังหลวงในรัชสมัยใหม่กำลังเปลี่ยนสมดุลอำนาจ สนมใหม่ ขุนนางใหม่ และแรงเสียดทานที่พร้อมประทุ การปรากฏตัวของเธอจึงไม่ใช่การหวนคืนของอดีต หากคือหมากตัวใหม่บนกระดานที่ซับซ้อนกว่าเดิม เมื่อเธอกลับเข้าวังในฐานะสนมของจักรพรรดิถังเกาจง บรรยากาศต่างจากครั้งแรกอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ใช่เด็กสาวไร้เสียงอีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงที่รู้ว่าควรพูดเมื่อใด และควรเงียบเมื่อใด ความใกล้ชิดกับจักรพรรดิทำให้เธอได้เห็นปัญหาการบริหารรัฐอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่โรคภัยขององค์จักรพรรดิไปจนถึงการถ่วงดุลอำนาจของขุนนางอาวุโส เธอเริ่มมีบทบาทในการฟัง ให้ความเห็น และเชื่อมโยงผู้คน แม้บันทึกจะไม่ระบุชัดถึงอำนาจทางการเมืองในช่วงต้น แต่ความต่อเนื่องของเหตุการณ์บ่งบอกว่าความสามารถในการจัดการและอ่านเกม คือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่าง วังหลวงไม่ให้อภัยความผิดพลาด และความสำเร็จย่อมนำมาซึ่งศัตรู การก้าวขึ้นมาของเธอทำให้เกิดแรงต้านจากกลุ่มอำนาจเดิม โดยเฉพาะฝ่ายที่ยึดมั่นคติว่าผู้หญิงไม่ควรมีบทบาทเหนือพิธีกรรม เรื่องเล่าที่จะตามมาในภายหลังเกี่ยวกับการชิงอำนาจ การกล่าวหา และโศกนาฏกรรม ล้วนมีรากฐานจากช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่เด็กสาวไร้เสียง ได้เรียนรู้ว่าในโลกที่ไม่เปิดพื้นที่ให้ผู้หญิง การอยู่รอดต้องอาศัยมากกว่าความถูกต้อง หากต้องอาศัยความเข้าใจในธรรมชาติของอำนาจ และความเปราะบางของมนุษย์ คืนหนึ่งในวัง แสงตะเกียงส่องเงาบนผนังหิน เธอนั่งฟังเสียงลมพัดผ่านระเบียงยาวของราชสำนัก โลกภายนอกยังคงเดินไปตามกฎเกณฑ์เดิม แต่ภายในใจของเธอ ความเงียบได้กลายเป็นเครื่องมือ และการรอคอยได้กลายเป็นกลยุทธ์ จากเด็กสาวที่ไม่มีใครฟัง เธอกำลังจะก้าวเข้าสู่เวทีที่คำพูดหนึ่งประโยค สามารถเปลี่ยนชะตาราชวงศ์ได้ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ประวัติศาสตร์จะถกเถียงไม่รู้จบ ว่าผู้หญิงคนหนึ่งสามารถยืนหยัดในโลกของบุรุษได้อย่างไร โดยไม่ขออนุญาตจากใครเลย เธอกลับเข้าสู่วังหลวง ไม่ใช่ในฐานะผู้ถูกเลือก หากเป็นผู้ที่ถูกเรียกใช้ จังหวะเวลานั้นจักรพรรดิถังเกาจงยังหลุ่ม อำนาจการตัดสินใจจำนวนมาก ถูกโอบล้อมด้วยขุนนางอาวุโส และฝ่ายในที่ยึดถือพิธีกรรมอย่างเคร่งครัด การปรากฏตัวของหญิงที่เคยผ่านวังและวัดมาแล้ว อย่างบูเช็กเทียน จึงเป็นทั้งความคุ้นเคยและความไม่สบายใจในคราวเดียว เธอไม่พูดถึงอดีต ไม่แสดงความคับแค้น และไม่เร่งรัดความใกล้ชิด สิ่งที่เธอทำคือฟัง เฝ้ามอง และจัดวางตัวเองให้อยู่ในตำแหน่งที่เมื่อจักรพรรดิหันมา จะเห็นเธอเป็นคำตอบที่ปลอดภัยมากกว่าคำถาม วังในรัชสมัยถังเกาจงต่างจากวังสมัยก่อน ความตึงเครียดไม่ได้มาจากสงครามภายนอกเป็นหลัก หากมาจากการแย่งชิงอำนาจภายใน จักรพรรดินีหวัง ซึ่งครองตำแหน่งสูงสุดในฝ่ายใน มีฐานะตามพิธี แต่ไร้ทายาทและต้องพึ่งพากลุ่มขุนนางเดิมเพื่อค้ำจุนสถานะ สนมเซียวซึ่งได้รับความโปรดปรานมากกว่า กลับมีอิทธิพลในชีวิตประจำวันของจักรพรรดิทว่าไม่มีโครงข่ายทางการเมืองที่มั่นคง เธออ่านภาพนี้ออกอย่างชัดเจน และเลือกไม่ยืนตรงกลางของความขัดแย้ง หากค่อยๆ แทรกซึมด้วยบทบาทที่ดูไม่คุกคาม ตั้งแต่การดูแลยามจักรพรรดิประชวรไปจนถึงการช่วยประสานคำร้องจากฝ่ายในที่มักถูกมองข้าม ความใกล้ชิดเพิ่มขึ้นอย่างเงียบมัน จักรพรรดิเริ่มคุ้นเคยกับการปรึกษาเธอในเรื่องเล็กๆ ที่ไม่มีพิธีกรรมมาขวางกั้น ตั้งแต่การคัดเลือกข้าราชการระดับล่าง ไปจนถึงการจัดการความขัดแย้งในวัง เธอไม่เสนอคำสั่ง หากเสนอทางเลือก และปล่อยให้การตัดสินใจเป็นของพระองค์เสมอ ภาพลักษณ์เช่นนี้ทำให้เธอแตกต่างจากสนมอื่น ๆ และค่อยๆ กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันของจักรพรรดิหนุ่ม แรงเสียดทานเริ่มปรากฏ เมื่อความโปรดปรานแปรเป็นอิทธิพล จักรพรรดินีหวังตระหนักว่าความมั่นคงของตนกำลังสั่นคลอน ความพยายามจำกัดบทบาทของเธอจึงเริ่มขึ้นผ่านพิธีและกฎเกณฑ์ที่ตีความอย่างเคร่งครัด แต่กฎเดียวกันนั่นเองที่เธอเรียนรู้จะใช้เป็นเครื่องมือ เธอไม่ท้าทายตรงๆ หากใช้ช่องว่างของระบบ ส่งสัญญาณผ่านขุนนางที่ต้องการถ่วงดุลฝ่ายเดิม และสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่ถูกกีดกันจากอำนาจมายาวนาน กระแสความไม่พอใจที่เคยกระจัดกระจาย เริ่มมีทิศทาง โศกนาฏกรรมที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นในความเงียบของฝ่ายใน เมื่อพระธิดาที่เพิ่งประสูติสิ้นพระชน ข้อกล่าวหาที่ตามมาว่าเธอเป็นผู้ลงมือเอง กลายเป็นตราบาปที่ติดอยู่กับชื่อของเธอในบันทึกจำนวนมาก ประเด็นนี้มีข้อขัดแย้ง นักประวัติศาสตร์สายหนึ่งยึดตามบันทึกทางราชสำนักที่มองเธอเป็นผู้ทะเยอทะยานไร้หัวใจ อีกสายตั้งข้อสงสัยต่อความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล ซึ่งถูกเขียนในสังคมชายเป็นใหญ่ และในบริบทของการโค่นล้มทางการเมือง สิ่งที่ยืนยันได้คือ เหตุการณ์นี้ถูกใช้เป็นเหตุผลสำคัญในการกำจัดจักรพรรดินีหวัง และสนมเซียวออกจากเวทีอำนาจ และไม่ว่าใครจะเป็นผู้ลงมือ ความจริงทางการเมืองก็คือ ฝ่ายที่พร้อมที่สุด คือฝ่ายที่ได้ประโยชน์
การพิจารณาคดีในวังไม่เหมือนศาลทั่วไป มันคือการจัดวางฉากที่คำตัดสินถูกกำหนดไว้แล้ว พิธีกรรมถูกตีความเพื่อรองรับผลลัพธ์ ขุนนางที่เคยลังเล เริ่มเห็นทิศทางลม และเลือกเยือนข้างผู้ที่กำลังขึ้น จักรพรรดินีหวังถูกปลด สนมเซียวถูกกำจัด และตำแหน่งสูงสุดในฝ่ายในว่างลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอไม่ได้ประกาศชัยชนะ หากยอมรับตำแหน่งใหม่ด้วยท่าทีสงบ เสมือนว่านี่คือผลลัพธ์ตามธรรมชาติของระเบียบที่ดำเนินมาเอง เมื่อขึ้นเป็นจักรพรรดินี อำนาจของเธอไม่ได้มาจากตำแหน่งเพียงอย่างเดียว หากมาจากการเข้าถึงจักรพรรดิที่ประชวรบ่อยครั้ง เธอเริ่มนั่งหลังม่าน รับฟังรายงาน และให้ความเห็นในกิจการบ้านเมือง การตัดสินใจหลายเรื่องถูกส่งผ่านมือเธอก่อนจะไปถึงพระราชโองการ บางฝ่ายยอมรับเพราะเห็นประสิทธิภาพ บางฝ่ายต่อต้าน เพราะมองว่าเป็นการละเมิดคติเดิม ความขัดแย้งจึงไม่หายไป หากเปลี่ยนรูปแบบจากฝ่ายในสู่ระดับรัฐ เธอเรียนรู้ว่าการยึดอำนาจอย่างเปิดเผยจะก่อแรงต้านมหาศาล จึงเลือกสะสมความชอบธรรมผ่านผลงาน การแต่งตั้งคนมีความสามารถโดยไม่ยึดตระกูล การรับฟังคำร้องของราษฎร และการลดบทบาทกลุ่มอำนาจเดิมอย่างค่อยเป็นค่อยไป ภาพลักษณ์ของจักรพรรดินีที่ช่วยจักรพรรดิเริ่มแทนที่ภาพหญิงผู้แย่งชิงตำแหน่ง ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ลบล้างข้อกล่าวหาในอดีต แต่ทำให้ปัจจุบันยากจะปฏิเสธ ในยามค่ำคืน วังหลวงยังคงเงียบ แต่ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหว เธอรู้ดีว่าศัตรูยังมีอยู่ และความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้ทุกอย่างพังทลาย สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เธอไม่ได้เป็นเด็กสาวไร้เสียงอีกต่อไป คำพูดของเธอเริ่มมีน้ำหนัก และการเงียบของเธอกลายเป็นสัญญาณที่ผู้คนพยายามตีความ การโค่นล้มจักรพรรดินีหวังไม่ใช่จุดจบของการต่อสู้ หากเป็นการเปิดประตูสู่สนามที่ใหญ่กว่า ซึ่งเดิมพันไม่ใช่เพียงตำแหน่งในวัง แต่คือทิศทางของจักรวรรดิทั้งผืน และในสนามนั้น เธอกำลังจะพิสูจน์ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มงกุฎ หากอยู่ที่ความสามารถในการทำให้โลกยอมรับการตัดสินใจของเธอ โดยไม่ต้องออกคำสั่งดังๆ